ลูกอ๊อกลูกแหวะนมหรือว่าลูกเกิดอาการกรดไหลย้อนนะคะแต่ว่าปัญหานี้จะหมดไปถ้าเกิดเราใช้ที่นอนนี้มาเป็นตัวช่วย สวัสดีค่ะหม่าม้าปูนช่อฟ้าเหล่าอารยะนะคะพบกันอีกเช่นเคยในรายการ Mommy รีวิวค่ะ วันนี้มี item จากแบรนด์ Oxy ซึ่งเป็นหนึ่งใน item เด็ดๆที่สุดของเขาเลย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ นี่เลยที่นอนกันกรดไหลย้อนค่ะ บอกเลยว่าปัญหานี้เจอกันทุกบ้าน ลูกอ๊อกลูกแหวะนมหรือว่าลูกเกิดอาการกรดไหลย้อนนะคะ แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไปถ้าเกิดเราใช้ที่นอนนี้มาเป็นตัวช่วย คือคุณพ่อคุณแม่ต้องทำใจอย่างหนึ่งนะสรีระของลูกน้อยร่างกายของลูกน้อยแล้วก็อวัยวะของเขาเนี่ยยังไม่แข็งแรง 100% ทำงานได้เหมือนกับผู้ใหญ่ดังนั้นอาการต่างๆที่ว่ามาเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่าเราก็จะต้องช่วยเขาคือต่อให้บางทีเนี่ยกินนมเสร็จขึ้นบ่าให้เรอเรียบร้อยแล้วก็ยังมีอาการเหล่านี้ได้นะคะบางครั้งลูกแหวะนมออกมาหลังจากกินนมเสร็จเรามีตัวช่วยดีๆแบบนี้เพราะว่าตัวที่นอนกันกรดไหลย้อนนี้นะคะเขาดีไซน์มาให้เหมาะกับสรีระของลูกน้อยหลังจากที่กินนมอิ่มเรียบร้อยแล้วเอาลูกนอนได้เลยนะคะเขามีความเอียงอยู่ที่ 25 องศาค่ะดังนั้นมันจะไม่ราบจนเกินไปแล้วก็ไม่ชันจนเกินไปเวลาที่ลูกกินอิ่มแล้วก็นอนเนี่ยเขาจะนอนแบบสบายตัวโดยที่ไม่แหวะนมออกมาเลยค่ะแล้วอยากจะให้สังเกตนะเส้นใยตัวนี้เป็นเส้นใย Tencel ถักทอเป็นรูปตัว X ค่ะ Tencel เนี่ยหลายๆบ้านบอกว่าถูกใจมากๆอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเส้นใยผลิตจากเซลลูโลสธรรมชาติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็คุณสมบัติเด่นของมันคือเรื่องของการระบายอากาศถ่ายเทอากาศได้ดีหลายๆบ้านก็จะเลือกชุดเครื่องนอนที่ผลิตจากตัว Tencel นะคะที่บอกว่าระบายอากาศได้ดีเนี่ยเหมือนกับเป็นการปรับอุณหภูมิอัตโนมัติสำหรับร่างกายเราเลยด้วยตัว Tencel ก็เลยเป็นเส้นใยที่เหมาะสำหรับการที่จะมาทำเป็นที่นอนหรือว่าพวกผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเหล่านี้นั่นเองค่ะมาถึงวิธีการดูแลทำความสะอาดอันนี้ง่ายได้เลยค่ะ เปิดซิปตรงนี้นะแล้วก็เอาปลอกออกไปเข้าเครื่องซักผ้าซักได้เลยค่ะไม่เสียรูปทรงนะคะดูแลง่ายมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับตัวที่นอนกันกรดไหลย้อนแบรนด์ Oxy ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 2,750 บาทเท่านั้นเองกดเข้าไปสั่งเลยนะคะที่เพจ OXYBaby TH 2,750 บาทเท่านั้นเองค่ะอย่าลืมนะคะว่าลูกนอนแล้วต้องปลอดภัยแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยค่ะเชื่อมัมมัน work ค่ะคราวหน้า Mommy รีวิวมี item อะไรดีๆอีกต้องไม่พลาดนะคะติดตามเราไว้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Amarin Baby and Kids.